เราจะกลับมารักกัน เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ด้วยกันนะคะพี่วิน
เจน มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เจนอยากพูดกับพี่ค่ะ เจนมาคิดดูแล้ว พี่เตดีกับเจนมาก แต่ว่าเจนต่างหากค่ะ ที่ไม่ดีพอสำหรับความรักของพี่
เป็นคำปฏิเสธที่สุภาพมากเลยนะ แต่ก็ เจ็บอยู่เหมือนกันนะ
เจนเห็นแก่ตัวมากค่ะที่ทำแบบนี้ เจนขอโทษนะคะพี่เต แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรที่พี่เตจะมาเสียเวลากับเจนแล้วอะค่ะ
สรุป เจนก็จะกลับไปหาคุณวินใช่ไหม
ค่ะ
ความสงสารน่ะ มันไม่ใช่ความรักนะเจน พี่ไม่เห็นว่า เจนมีความจำเป็นต้องกลับไป กับแค่ว่าเขาจะต้องตาย
ไม่ค่ะ เจนคิดดีแล้ว เจนไม่ได้สงสารคุณวิน เจนไม่ได้กลับไปหาเขาเพราะว่าเขากำลังจะตาย เจนรักเขาค่ะ แล้วเจนมีเวลาเหลืออีกไม่มากที่จะได้อยู่กับคนที่เจนรัก พี่เตก็เหมือนกันนะคะ พี่เตเป็นคนดี พี่สมควรจะได้เจอใครสักคนที่รักพี่ ให้สมกับความดีของพี่ ใครสักคนที่ดีกว่าเจนนะคะ เจนภาวนาขอให้พี่เจอคนคนนั้นเร็วๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลากับเขาให้มีความสุขที่สุด เจนขอโทษแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างเลยนะคะพี่เต ขอบคุณนะคะ
ปล่อยแม่น้ำให้ไหลลงไปจนสุดสาย ปล่อยใบไม้ทิ้งใบร่วงลงพื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทางได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยินในใจ ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี
กลับบ้านเลยครับพี่ ร้านปิดแล้วครับ
หมดไปอีกหนึ่งวัน
แต่เราจะไม่หมดหวังค่ะ ก็เหมือนที่พี่เคยพูดไง เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นชีวิตก็จะเริ่มใหม่ เรื่องแย่ๆของเมื่อวานก็จะหายไป
แต่สำหรับพี่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะ ไปกลับไปเถอะ
เป็นไรไหมครับพี่
พี่ไม่เป็นไร
แต่พี่ดูเหนื่อยๆนะคะ
พี่โอเคไม่เป็นไร ราเชนกับลิสากลับบ้านเถอะกลับดีๆนะ
พี่ก็กลับไปดีนะครับ
แล้วเจอกัน
พี่วินคะ
เจน
เจนไลน์หาพี่อะค่ะ แต่ว่าพี่ไม่ได้อ่านไลน์ เจนไม่รู้ว่าบ้านพี่อยู่ที่ไหน เจนเลยลองเสี่ยงกลับมาที่นี่ดูค่ะ
ที่เจนกลับมาหาพี่เหรอ
ค่ะ เจนตัดสินใจแล้วค่ะ เจนจะกลับมาหาพี่วิน
เจน นี่หมายความว่า เราสองคน จะกลับมารักกันเหมือนเดิม ใช่ไหม
ค่ะ เราจะกลับมารักกัน เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุด ด้วยกันนะคะพี่วิน
ใช้ให้มันคุ้มค่า
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว
ขอบใจมากนะ ราเชน ลุงขอบใจมาก ใช้เวลาของลูกให้มีความสุขนะ วิน
มีคนมากมายที่ฉันได้เจอ แต่มีแค่เธอที่ดูคุ้นเคยกับหัวใจเราเคยเจอกันไหมคงมีคนมากมายพูดมาก่อนแต่โปรดรู้เอาไว้ คำพูดนี้จากใจรู้สึก จริงๆ